โอเคครับผมกราบสวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามของกรด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผม กรณ์ปาปริก้านะครับทุกคนก็ วันนี้พี่กรณ์ก็อยากกินไข่เจียวบอลลูนนะทุกคนเอาเป็นไข่เจียวบอลลูนกุ้งเนาะโอเค เดี๋ยวจะทำไข่เจียวบอลลูนกุ้งให้ดูกันนะครับทุกคนแล้วก็เอาไปทำตามกันได้นะครับทุกคนว่ามันจะอร่อยขนาดไหนนะครับผมแล้วก็มันจะแบบสวยขนาดไหนมันจะทำยังไงบ้างนะทุกคนเนาะโอเค let's go เพื่อไม่การเสียเวลานะครับผมไปดูกันเตรียมวัตถุดิบเลยครับโอเคไป โอเคครับผมก็มาอยู่ที่เราจะเตรียมของเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ก็คือ เขียงไม่มีอะไรมาก ก็ มีกุ้งนะครับทุกคน แล้วก็มีไข่ เอาประมาณสี่ฟองนะทุกคนมันถึงจะแบบ เป็นลูกได้นะทุกคนเนาะประมาณนี้สองสามลูกก็ได้แต่ว่าสี่ลูกแนะนำนะครับผม ไข่สี่ลูกแล้วก็กุ้งประมาณสิบตัวนะครับผมเครื่องปรุงก็จะมี น้ำปลานะครับทุกคน รสดีนะครับผม ชูรสนะครับผมแล้วก็ มะนาวนะครับทุกคนโอเคเพื่อการเสียเวลานะครับผมก็เตรียมกันเลยนะครับผมหั่นกุ้งนะครับผม ไม่ <coughs> ต้องหั่นหนานะทุกคน
បាក់បងវងបងបាក់បងវងបាក់បងវងបងបាក់បងវងស្រីស្រីរំទីលបោតរងវងខ្លាំងពេកជ្រូកបាត់ខោក្នុងផឹកតិចសោះអស់មួយរយកំប៉ុងចង់ដេកផ្ទះឬចង់ដេកមុងមើលមុខអីឬមួយចង់កងខ្ញុំពាក់អាវមានទឹកឡងបាក់បងវងបាក់បងវងបាក់បងវងបងបាក់បងវងអាក្តៅវាមិនអត់
ก็หั่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนมา กุ้งใส่เลยนะครับผม แล้วก็ตอกไข่ โซเม อุ๊บสองลูก สามลูก สี่ลูก โอเค โอเคนะครับผมก็แล้วก็ปอกไข่แล้วก็ กุ้งที่หั่นแล้วนะครับผม ลงไปใน ที่เดียวกันเลยแล้วก็ มนุษย์มนุษย์ คนนั่นเองนะครับผม ตีตีเนาะตีเขาเรียกว่าตี เอ่อ แล้วก็ใส่น้ำปลา ใส่เข้าไปเลย ประมาณนี้พอไม่ต้องเยอะ เดี๋ยวเค็ม แล้วก็รสดี ไม่ออกสักทีวะ พอเดี๋ยวเค็ม ผงชูรส ใส่เข้าไปนะครับผม แล้วก็น้ำมะนาว มะนาวนี่ต้องหั่นนะทุกคน ทำไมมันไม่มีน้ำเลยอ่ะ โอ้หมดแล้วชีวิต โอเค แล้วก็ปรุงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ตีเลย ตี นี่นะครับผม ได้แล้วนะครับผม โอเค โอเค เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับทุกคน เราก็จะไปตั้งไฟกันเลยนะครับทุกคน โอเค let's go ไป โอเคครับผมก็ เราก็มาอยู่ที่ทำอาหารแล้วนะครับทุกคน เราก็ใส่น้ำมันเข้าไปเลย ใส่พอควรนะทุกคน อ่ะ ประมาณนี้พอละ โอเค แล้วก็รอให้ไฟมันร้อนสักนิดนึงนะครับทุกคน รอดูนะครับผม ไข่เจียวบอลลูนกุ้งนะครับผม ว่ามันจะออกมาหน้าตายังไงนะครับ เทลงเลยทุกคน โอเคนะครับผม พอลงปุ๊บเราต้องรีบคนเลยนะทุกคน ได้ยินไหมเราพลิกเลยนะ อย่าให้มันสุกเกินไปนะครับผม พลิกปั๊บ เห็นไหม เนี่ย มันหลุดมันอะไรออกไม่เป็นไรนะครับทุกคน เราก็ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆ โอเค พอได้แล้วก็พลิกมาอีกรอบหนึ่งนะทุกคน ปั๊บ เนี่ย เห็นไหม เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว <coughs> เริ่มเป็นแล้ว เริ่มเป็นแล้ว เก็บทรงนะทุกคนให้มันเป็นกลมให้ได้ มา เราปั้นได้ที่เราก็ใส่น้ำมันเพิ่มนะครับทุกคนอ่า เอาได้ที่เราก็ปิดทีนี้มา สุดท้ายปุ๊บ ไล่น้ำมัน ไล่น้ำมันออกนะทุกคน ไล่น้ำมันออก โอ้โห ไป เราไปกินกันเลย ลองชิมดูนะครับผม let's go ไป โอเคครับผม เราก็จะมาลองชิมดูนะครับทุกคนว่ามันจะรสชาติยังไงนะผม หลังจากทำเสร็จนะครับทุกคน
Okay.
อืม น่าอร่อยมากเลยอะ เดี๋ยวเราจะเทซอสก่อนนะครับทุกคน เทซอสก่อน เทซอสก่อน อืม ดูดิ โอ้ ซอสพริกนะทุกคนอืม มาเริ่มกันเลยทุกคนลองดู คำแรกนะทุกคนดูดิ โอ้ เอาตรงไหนก่อนตรงนี้เนาะ อืม อืม อร่อยอ่ะ คำต่อไปคำต่อไป มัน มันนุ่มดีอะทุกคน มันแบบ มันแน่นๆอ่ะ เหมือนเค้กอ่ะทุกคนเหมือนเค้กอ่ะปกติเราจะทอดไข่แบบปกติเนาะ โอ้ย อืม โอ้ซอสพริกนะทุกคนเขาไม่ได้จ่าย อืม อืม โอ้ my god โอ้โซแม ดูดิ ควันยังขึ้นอยู่เลย อืม อย่าลืมไปลองทำกันนะครับทุกคน ไข่เจียวบอลลูนนะจะใส่กุ้งใส่ปูใส่อะไรก็ได้นะครับทุกคน อืม อร่อยอ่ะ อืม มันแน่นดีอะทุกคน อืม อืม คือดีอ่ะ ได้ได้ได้ ลองทำกันดูนะครับทุกคน ไข่เจียว บอลลูนกุ้งนะที่พี่ทำนะครับผมไข่เจียวบอลลูนกุ้งอันนี้ก็มาทำคลิปแบบ ทำให้ดูนะครับผมแล้วก็ชิมว่ามันรสชาติยังไงมันอร่อยไหมนะครับผมพอหอมปากหอมคอนะทุกคนนะโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับทุกคน ใครที่อยากทำก็ลองไปทำกันได้นะครับทุกคนส่วนผสม วิธีทำก็ บอกแล้วนะครับทุกคนลองไปทำดูนะครับผมก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe คอมเมนต์ให้พี่กรณ์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับทุกคนสุดท้ายแล้วก็ถึงม้าจะเร็วกว่านะครับผม สุดท้ายก็แพ้ลาอยู่ดีลาไปก่อนสวีดัสสวัสดีขอบคุณครับบ๊ายบายกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไป